เนี่ยกรรมฐานตรงนี้นะดูหนึ่งนะอย่าบังคับลมสองดูจุดของลมสามดูคำภาวนาแล้วเมื่อโยมภาวนาไปแล้ว อารมณ์สมาธิโยมสูงขึ้นเขาจะตัดคำภาวนาไปเองอัตโนมัติก็อย่าไปคิดว่าโอ้เรานี่แย่แล้วไม่ดีแล้วนี่นะเราภาวนาอยู่มันหายไปได้ยังไงนี่ไม่ใช่นะโยมนะเมื่อสมาธิสูงขึ้นนะโยมนะคำภาวนาจะหายไปลมหายใจจะหายไปแต่ความสบายมีมากขึ้นสบายใจจิตจะสบายมาก หูของเราเนี่ยเป็นตัววัดอารมณ์สมาธิ พอจิตเราเข้าอุปจาระภาวนาถูกต้องไม่ผิดไม่เพี้ยนความฟุ้งซ่านน้อยลงนะโยมนะเขาจะเห็นสีเห็นแสงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆถ้าอยู่คนเดียวจงอย่าไปกลัวตอนนั้นจิตเราอยู่อุปจารสมาธิ เมื่อจิตเราสูงขึ้นมาหน่อยที่อารมณ์ของปฐมฌานฌานที่หนึ่ง ฌานนี้นี่หูจะดีเป็นพิเศษหูจะดีมากนะแม้แต่เสียงอะไรแก๊กนิดนึงเขาเปิดประตูเขาบิดลูกบิดหรือเสียงบ้านข้างๆเหรียญสตางค์เขาหล่นแก๊งนี่โอ้โหมันจะได้ยินเหมือนกังวานหล่นในถ้ำกิ้งบางทีตกใจเลยบางคนตกใจแล้วเสียงแค่นี้ทำไมตกใจเพราะว่าอารมณ์โยมเป็นสมาธิสูงขึ้น ระหว่างอุปจาระจะเข้าถึงอารมณ์ฌานที่หนึ่งตรงนี้จะเจอกันมากคนนักปฏิบัติทั้งหลาย จะมีอารมณ์วูบคล้ายตกที่สูงนะโยมนะถ้าใครเคยทำนะวูบคล้ายตกที่สูงทำไมมันใจมันวูบเหมือนเราตกที่สูงใจวิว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 นะเหมือนกลัวอะไรจัดๆเหมือนตกจากที่สูงมาเลยนะแล้วก็กลัวแล้วก็ใจวิววิวนี่เขาเรียกว่าอารมณ์ตกฌานจากอุปจาระจะไปฌานที่หนึ่งมันไปไม่ได้เพราะว่าเราทรงตัวไม่ได้นะโยมนะพอขึ้นถึงอารมณ์ฌานได้ปุ๊บนี่โอ้โหดีพิเศษนะโยมนะเราจะยินเสียงใครพูดชัดแจ๋วหมดเลยแต่เราจะไม่รำคาญสังเกตดูนะอย่าเข้าข้างตัวเองว่าตอนนี้สมมติว่า เราบ้านยิ่งเราอยู่ในสลัมหรืออยู่บ้านใกล้ๆใครดีหรือไม่อยู่ในบ้านเรานี่แหละเราทำสมาธินี่ลูกก็ดูทีวีไม่ต้องไปบอกเขาว่าเธอปิดทีวีแม่รำคาญไม่ต้องปล่อยเขาเปิดไป แล้วดูสมาธิตัวเองสมาธินี่เขาดูตัวเองเขาดูใจตัวเองนะ โอ้ถ้าโยมต้องไปรอให้มันสงบให้ลูกปิดทีวีให้สามีนอนพักมานั่งทำโอ้ดึกโยมง่วงเปล่าๆทำไปก็ ตึกหัวตกซะแล้วแม่เงยหน้ามาแม่สมาธิดีจังเปล่าหลับ นะ เขาต้องระวังนี่เป็นอย่างนี้นะโยมนะฉันปล่อยเขาเปิดไป ให้เขาเปิดไปพอเขาเปิดไปปุ๊บเราก็ทำสมาธิไปโยมภาวนาพุทโธโยมภาวนาสัมมาอรหังนัมมะปะทะโยมภาวนาแล้วแต่ รำคาญไหม ถ้าไม่รำคาญจิตเป็นปฐมฌานนะนี่เขาวัดกันตรงนี้นะโยมนะวัดกันตรงนี้ พอหลังจากนั้นไปนะโยมนะตั้งแต่2 ถึง 4อันนี้ เสียงทั้งหมดจะน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปนะมีฌานที่หนึ่งปฐมฌานคือชัดเจนหูเราได้พิเศษมาก เสียงเล็กๆน้อยๆได้ยินหมดเลยแม้นงหวีวี เราก็ได้ยิน แต่พอต้องถึง2 3 4ขึ้นไปตั้งแต่ปฐมฌานเนี่ย หลังจากนั้นไปหูเราจะได้ยินน้อยลงลมหายใจน้อยลงโดยเฉพาะ ทุติยฌานหรือฌานที่2เนี่ย บางคนนึกว่าหลับเลยเนี่ย มันจะอารมณ์คล้ายว่าเราหลับวับไปเลยลมหายใจก็หายคำภาวนาก็หายโยมนะ แต่ไม่หลับ อารมณ์หลับก็ไม่หลับต่างกันอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะโยมนะสมาธิเนี่ยใกล้กันมากเลยถ้าหลับปุ๊บมันก็ตัวโยกกุ๊บหัวก็ตกปั๊บบางทีบางคนนั่งน้ำลายไหลด้วยแล้วว่าหลับไป แล้ว ตอนที่ทรงสมาธิอยู่จะรู้ตัวอยู่ บางทีมันมีโงกไหมมีโงกมีเงียบไม่เงียบแต่ ทำไมใจสบายใจโปร่งใจโล่งตอนนี้อยู่1 2นี่ยังมีพอถึงที่3นี่ถึงอารมณ์ฌานที่3ไม่มีแล้วนะถ้าใครเข้าสมาธิอารมณ์ฌานที่3ไม่มีแล้วอารมณ์ฌานที่3นี่เหมือนกับ ร่างกายมันจะเก่ง คล้ายร่างกายเก่งตัวเก่งอยู่ท่าไหนมันก็อยู่ท่านั้นแหละปึ้งไม่โยกไม่เองไม่เคงไม่อะไรเลยอารมณ์แน่นปึ๊บ นะแต่ใจสบายไม่อยากขยับเขยื้อนไม่อยากไปไหนอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ละหัวเหือไม่สั่นไม่คอนไม่กงไม่โยกไม่เยกไม่ตัวสั่นไม่อะไรไม่มี อารมณ์ฌานที่3พอถึงฌานที่4เป็นเอกคตารมณ์ก็สว่างสวัยหมดเลย ไอ้ตัวลมหายใจที่เรามองเนี่ยเป็นหมุนแก้วประกายพึกเป็นเหมือนเพชรหลายเม็ดไหลลงไปในไหลเข้าไหลออกระยิบระยับหมดเลยถ้าเราเจริญพุทธานุสติเราก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเพชรทั้งองค์เลยสว่างสวัยระยิบระยับเจ็ดสีเจ็ดแสงเลยเห็นปั๊บ จิตก็นิ่ง สงบไม่รับรู้ลมภายนอกเลยอารมณ์ชั้นที่4แม้แต่ระเบิดลงข้างบ้านก็ไม่ได้ยินนะโยมนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจิตกับกายเนี่ยมันห่างกันนะไม่ใช่ว่าหูเราดับไปแล้วหูไม่ทำงานหูเนี่ยมันทำงานแต่จิตกับกายเนี่ยมันแยกออกจากกัน นึกอย่างหนึ่งนะเหมือนโยมตั้งใจทำงานกำลังเขียนรายงานอยู่แล้วก็เปิดทีวีไปด้วย เราทำงานไปเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยว่าทีวีเล่นถึงตรงไหนเสียงมันพูดอะไรเราก็ไม่รู้เพราะว่าเรามีสมาธิกับงานไอ้นี่ก็เป็นสมาธิอย่างหนึ่งตอนที่เราเข้าสมาธิก็เหมือนกันโยมนะเพราะจิตกับกายมันแยกออกจากกันระเบิดลงตุ้มเราก็ไม่ได้ยินถ้าชั้นที่สี่นี่ตัดขาดเลยกายกับจิตแยกออกจากกันโดยบริบูรณ์เลย ตั้งแต่2 3 4 2ก็ได้ยินน้อยลงน้อยมากน้อยมาก3ก็แทบจะไม่มีแล้ว4นี่หายไปเลยโยมนะ เวลาที่เขาแยกอารมณ์มัน5อย่างอยู่ในปฐมฌานเนี่ยก็มีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาวิตกวิจารก็เอ๊ะเราภาวนาถูกหรือเปล่าภาวนาหายไปไหมเราภาวนาถูกไหมลมหายใจสั้นไปไหมยาวไปไหมเราก็เรียกว่าวิตกวิจาร พอถึงอารมณ์ฌานที่2ก็จะหายไปเลย2อัน เหลือปิติสุขเอกคตาปิติอะไรอ่ะบางคนนั่งไปแล้วถึงนี่ปุ๊บ ขนลุกน้ำตาไหลตัวโยกตัวโยกโคงตัวหมุนกายลอยกายแตก มี5อย่างเรียกว่าปิติ5 บางคนมาเล่าให้ฟังเกิดปิติก็ตกใจอีกแล้วนะก็ไม่ต้องไปตกใจได้ไหมล่ะมันของมันก็ดีอยู่แล้วนะทำไปแล้วเนี่ย กรรมฐานมีอยู่อย่างเดียวอย่ากลัวตาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพร้อมยอมรับเธอจะเกิดอะไรเธอเกิดไปเธอจะเป็นอะไรเธอเป็นไปหน้าที่เราภาวนารักษาใจ นะก้าวหน้าทุกคน บางคนตัวโยกเขาหน่อยตัวลอยเขาหน่อยก็ตกใจว่ากรรมฐานไม่เอาแล้วลอยซะแล้วนี่นะเดี๋ยวตกลงมาก็ตายเปล่าๆในคิดไปนั่นนะก็ไม่รอดไม่ก้าวหน้า พอถึงอารมณ์ชั้นที่3ก็เหลือตัดตัวปิติออกไปเหลือสุขกับเอกคตารมณ์ร่างกายตึงเป๊ะ เก่งเหมือนเราเก่งแต่ไม่ใช่เก่งแบบนี้นะคือ ค้างอยู่ใน อิริยาบถนั้นนะลักษณะแบบนี้ไม่โยกไม่โคลงที่เราเป็นครูบาอาจารย์นั้นเข้ากรรมฐานตัวตรงเป๊ะนิ่งนะ อารมณ์ทางสมาธิท่านดีขึ้นพอถึงอารมณ์ชั้นที่4ก็เหลือเอกคตารมณ์ แปลเป็นไทยก็เหลืออารมณ์เดียวไม่รับรู้อารมณ์ภายนอกเลยจับลมหายใจก็ลมหายใจจับพระพุทธรูปก็พระพุทธรูปชัดเจนสว่างไสวแต่เขามีอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเข้ามาคืออุเบกขาลมณ์ แปลว่าวางเฉยก็คืออารมณ์ในการวางเฉยนั่นเองนะโยมนะนี่อารมณ์ก็คือพูดตามไม่ฟังครั้งที่แล้วก็พูดไปทีหนึ่งต้องการให้ทุกคนนะเรียนรู้กรรมฐานแล้วก็เรียนรู้ถึงอารมณ์ด้วยเวลาเราไปเจอกับอารมณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นเราจะได้ไม่สงสัยเพราะถ้าเราสงสัยเมื่อไหร่กรรมฐานเราก็เสียหายอีกนะโยมนะ